สวัสดีครับ ก็ เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนะครับ ไปกินกุ้ง2ตัวครับ แพ้เกือบตายครับ เกือบขิดเลยครับผม ก็รีบกลับมา ติดทองนะครับ ติดทองฐานพระนะครับ ให้กับอาจารย์นะครับ เพื่อ หิวครับผม เอาตรงๆเลย นะครับ ก็พยายามแปะมาเรื่อยๆครับผม ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือแปะทองให้เสร็จนะครับ แล้วก็ลงชาตินะครับ แปะช่วงนี้ยากมากๆครับผม ช่วงข้างล่างครับ ถ้าไหนไม่ดีเราต้องแปะเกือบ2รอบครับผม ยิ่งในร่องนะผมยากมากนะครับ นี่แปะก่อนนะครับ ยังไม่ได้ปัดนะครับ ตอนนี้นะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ผมมีความตั้งใจมากๆนะ ความตั้งใจที่จะ ทำนะครับ ให้กับลูกค้าของผมนะครับ บางจุดแปะ2รอบ3รอบครับเนี่ยอย่างตรงนี้แปะโคตรยากมากเลยครับในร่องเนี้ยแปะยากมากเลย ครับเดี๋ยวผมกลับไป นี่ครับ นี่ครับเนี่ย อันนี้ผมติดกระจกนะครับ นี่ครับ ลายนี่ผมก็เปิดดูใน Google แล้วครับ ลายเขาจะเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละ เนี่ยในร่องนี้ปิดยากมากมากนะครับ ในร่องปิดยากมากๆเลย ในร่องเนี้ย ตรงเนี้ยสุดๆเลยครับ ยากจริงๆ ผมยอมรับเลย ผมพยายามแปะหลายแผ่นแล้วนะ ยังไม่ได้เลย เอาข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้า ผมพยายามแปะเรื่อยๆนะครับ แปะเรื่อยๆ แปะให้มัน รอบแรกเสร็จก่อนแล้วก็ทำการปัดทองนะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะทำการปัดทองนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับใกล้เสร็จแล้ว ก็พยายามเก็บงานนะครับ มันยากนะครับ จริงๆ ผมไม่รู้ว่าเขาติดกันยังไงนะ แต่ตามซอกอะผมจะใช้กรรไกรตัด ผมจะตัดนะครับ เพราะตามซอกตามมุมตามอะไรเงี้ยครับผม จะได้ไม่เปลืองทองมากนะครับ แต่บางจุดเนี่ยผมก็ใช้2รอบนะครับ แปะ2รอบ ยิ่งแปะหลายๆชั้นโอ้โหยิ่งสวยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าช่างที่อื่นเขาแปะยังไงนะ แต่ผมว่า แปะดอกในโคตรยากอะ <laughs> เพราะว่ามันในดอกเนี่ยมันจะมีความลึกความตื้นนะครับของชิ้นงานครับ ลวดลายกระหนกของเขาอะไรเงี้ย อย่างเนี้ยดำๆเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับดำๆก็ต้องค่อยๆแปะครับผม บางจุดนี่ใช้หลายรอบครับ เพราะผมไม่ได้ใช้เฟกหรือว่าใช้สีเหลืองนำทางไงผมใช้รักเลย ผมใช้รักแท้ๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีที่แบบ นี่นะผมใช้รักยางรักธรรมชาติยางไม้ธรรมชาติประมาณนี้ครับ อาจจะทำให้ยุ่งยากหรือว่าตัวเองทำให้ยุ่งยากหรือเปล่าไม่รู้ครับ หลายรอบละ ทองที่ผมใช้อันนี้ไปก็ประมาณเป็น100แผ่นแล้วเนี่ย100แผ่นแล้ว100กว่าแผ่นครับผม แปะเรื่อยๆครับแปะให้แบบ ให้ร่องดำๆหายแล้วก็ทองมันหนาขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งทองหนายิ่งดูสวยงามนะครับ ทองยิ่งหนายิ่งสวยงาม เพราะว่าคนอื่นเขา ติดดอกผมไม่เคยเห็นไง แล้วเขา ผมก็ไม่ได้ไปเรียนที่ไหนด้วยนะครับก็เนี่ยทำเองผม ติดดอกเองอะไรเองนะครับ ติดแล้วก็ลองปัดดูนะครับผม เฮ้ยสวยเหมือนกันนะพี่ สวยครับนี่วิ่งวิ่งเลย เดี๋ยวผมติดทองเสร็จนะครับก็เดี๋ยวทำการลงชาดอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะผสมชาดแล้วก็ ดูที่จะสวยเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับ ก็แปะรอบแรกไปแล้วเสร็จครับ รอบแรกเสร็จไปแล้วครับ นี่ผมแปะรอบสองนะครับแปะรอบสอง ทำไมผมแปะถึงสองรอบด้านหน้านี่รอบที่สามนะเพราะว่า ผมอยากให้ งานของผมไปสู่ลูกค้าเนี่ย ให้มีคุณภาพนะครับ อันนี้รอบสองนะครับทองคำแท้ๆนะครับแผ่นละ10กว่าบาทนะครับ ชิ้นนี้ก็ตกประมาณ200กว่าแผ่นนะครับ200กว่าแผ่น จริงๆแปะรอบเดียวแปะยากมากนะแต่ถ้าแปะแบบเรียบๆแบบเนี้ยรอบเดียว ก็อาจจะสวยได้ครับแต่จริงๆก็ต้องสองรอบ บางจุดผมแปะถึง3รอบนะครับ บางจุดผมแปะถึง3รอบเพราะว่า ดอกมันเยอะครับบางที รอยนึก ตรงลึกรอยนึก เอ้ยรอยลึกรอยนูนครับ รอยลึกรอยนูนมันไม่เท่ากันนะครับ เนี่ย100แผ่นเหลือเท่านี้ครับ คือครูบาอาจารย์เขาไว้ใจผมแล้วนะครับ ต้องทำให้ดีๆครับผม ใครสั่งผมนะ ผมบอกเลยว่า <laughs> รอนานนะครับผม แต่ผมก็ทำให้ด้วยใจนะครับทำให้ด้วยใจจริงๆนะครับ เดี๋ยวผม รอบที่สองนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับนี่ก็รอให้ เขาแห้งนะครับ ชาดแห้งนะครับ นี่ ติดกระจกครับอันนี้ติดกระจกด้วยครับ นี่ สวยมากนะครับ นี่กว่าจะเสร็จได้นะครับ ก็ใช้เวลา หลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ ชาดนะครับ ก็แห้งเสร็จก็พร้อมส่งให้กับอาจารย์นะครับ นี่ สวยมากๆนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับตั้งแต่ผมทำ ยันเสร็จเลยนะครับนี่ก็ใช้เวลานานแล้วก็บันทึกวิดีโอก็นานเหมือนกันหลายวันนะครับ กว่าจะเสร็จได้โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ